ผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Nice Man นะครับผม แล้วก่อนจะพูดพร่ำทำเพลงขอเข้าสู่intro สุดเท่นะครับผม ไปเลยนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กับการทำ deck profile การ์ดไฟแวนการ์ดแวนดีนะครับผมที่เราไม่ได้ห่างหายกันมามากกว่า 1 เดือนนะครับผมเพราะว่าเราทำแต่แวนวีนะครับผมหรือก็คือทำแต่แกนบูแหละเพราะว่าแวนวีอันอื่นยังไม่ได้ทำนะผมเพราะว่ามีแค่ deck เดียวนะครับณตอนนี้นะผมว่ามีแผนว่าจะทำเป็น Dragonic Overlord The Cross อยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่เริ่มทำนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็จะมาทำ deck นี้กันก่อนนะครับก็คือ deck เซราฟนะครับผมหรือก็คือ หรือที่บ้านเราเรียกกันนะครับผมก็คือคุกนะครับผม นี่ครับ ที่บ้านเราเรียกก็จะเป็นคุกนะครับผม Snow Light f e a r l e นะครับคุกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดู rule list กันเลยนะครับผมไปเริ่มกันเลยนะครับผม เริ่มสิ เออ ไป ก็เริ่มกันที่ride deck ของเรากันก่อนนะครับ ก็จะเป็น Snow Light p u r e นะครับผม ก็ลืมชื่อแล้วแต่ก็ชื่อว่าเซราฟนะครับผม skill มันก็คือถ้าเกิดแวนการ์ดนะผม ถ้าเกิดคุณมีการ์ดที่ถูกขังคุกอยู่หนึ่งใบ ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น10,000นะผม แต่ถ้าเกิดคุณมี3ใบ หรือมากกว่านะครับผมจะได้รับ1 drive นะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับผม skill เมื่อเข้าสู่ช่อง R นะครับผมหรือก็คือช่อง Vanguard นะครับผม ให้คู่แข่งนะผมนำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้าสู่คุกโซนของเรานะผมอะไรคือคุกโซนเดี๋ยวจะไปอธิบายกันที่หลังนะผมแล้วก็ skill ของช่อง rear guard นะผมถ้าเกิดคุณมีคุกโซน1ใบหรือมากกว่านะครับผม unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น 2,000 นะครับ การ์ดต่อไปนะครับผมจะเป็นใบนี้ครับผมเมื่อเข้าสู่ช่อง R ให้ search order คุก1ใบขึ้นมือนะครับผมอะไรคือ order คุกก็เดี๋ยวอธิบายที่หลังนะครับผม แล้วก็เมื่อเข้าสู่ช่อง R นะครับผม counter blast 1 soul blast 1จั่วการ์ดได้1ใบนะครับผมและตัวต่อไปก็จะเป็นตัวเริ่มนะครับผมเมื่อลงสนามนะเอ้ยเมื่อถูก ride ทับนะผมจั่วการ์ด1ใบถ้าเริ่มที่หลังจั่วการ์ด1ใบนะครับ ไปเริ่มกันที่เกรด3กันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกก็คือเกรด3จะมีแค่3ใบนะครับผมก็คือ เซราฟนะครับผม ใส่มาเพื่อที่จะ persona อะไรนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่เกรด2กันเลยนะครับผม เกรด2ตัวแรกนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ skill ของมันนะครับผมเมื่อเข้าสู่ช่อง R นะครับผม ให้คู่แข่งนะผมนำการ์ดบนมือหนึ่งใบนำเข้าคุกนะครับผมและจากนั้นเราและจากนั้นไม่ใช่เราและจากนั้นคู่แข่งจั่วการ์ดได้หนึ่งใบนะครับผมเป็นการ์ดที่ทำให้เผา deck อีกฝ่ายได้ และก็ได้คุกฟรีด้วยนะครับหนึ่งใบนะครับผมเป็นการ์ดที่ดีมากๆเลยครับ ก็ต่อไปจะเป็นการ์ดใบนี้ครับผม skill มันก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง R นะครับผมให้อีกฝ่ายนะผมนำการ์ดบนมือ1ใบเข้าสู่คุกนะครับผมและจากนั้นไม่ใช่ให้เมื่อเข้าสู่ช่อง R นะครับผมอีกฝ่ายนำการ์ด1ใบขึ้นมือจากคุกโซนและ unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น 20,000 นะครับ ตีแรงมากนะผมจะตี 30,000 นะครับคือถ้ามาใช้ต้นเกมมาตี 30,000 เนี่ยต้นเกมมันจะแรงมากนะ ตัวต่อไปจะเป็นใบนี้ครับ skill เมื่อลงสนามนะผม soul blast 1นะครับผมนำการ์ดในสนามอีกฝ่าย2ใบเข้าเอ้ย1ใบเข้าคุกนะครับผม ดีมากๆเลย ต่อไปจะเป็นใบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นใบนี้ครับ นี่ครับ เป็นเกรด1นะครับ skill นะครับผมเมื่อ unit นี้ boost ให้กับ unit เกรด3ที่มีชื่อว่าเซราฟนะครับผมไม่สิไม่ต้องกินเกรด3ก็ได้นะครับ counter blast 1นะผมนำ trigger ใน drop zone ของอีกฝ่าย1ใบเข้าคุกครับดีมากๆตัวนี้ตัวต่อไปครับผมจะเป็นตัวนี้ครับผม แวนจีนะครับแวนจีไม่ใช่ RG นะครับผม ถ้าเกิดคุณมี rear guard ถูกขังเอ๊ะถ้าเกิดมีการ์ดอยู่ในคุก1ใบหรือมากกว่านะผม unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น 2,000 นะครับผมและได้ shield เพิ่มขึ้นอีก 5,000 นะครับ เป็นตัวที่การ์ดหมื่นนะครับผม เพราะว่าแวนดีเนี่ยมันไม่มีตัวการ์ดหมื่นนะเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆนะ เนี่ยมันจะ shield 5,000 กันหมดเลยนะครับ เกรด1 shield 5,000 เกรด2ก็จะ shield 5,000 นะครับผม งั้นก็ต่อด้วยตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็คือก็ซิล่านะครับผมหรือคือเมกาก็ซิล่านะครับผมไปทั่วแล้วนะครับผม <laughs> ตลกสิ แล้วผมช่อง rear guard นะครับผมถ้าเกิดคุณมีการ์ด ถ้าเกิดในออเดอร์คุกของเรานะผมมีการ์ดในคุก1ใบหรือต่ำกว่านะผมให้ rest การ์ดใบนี้นะครับผมและนำการ์ดจากช่อง drop 1ใบเข้าสู่คุกโซนนะครับผม ตัวต่อไปจะเป็นตัวหลักของ deck นี้เลยนะครับผมนั่นก็คือ เชลนี่ครับ skill มันก็คือถ้าเกิดคุณมี rear guard ถูกขังถ้าใน turn นี้เคยเห็นการ์ดถูกขังคุก2ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับผม และก็ใน turn ของคุณนะครับผม ถ้าเกิดคุณ counter blast 1นะครับผมเขานำการ์ด1ใบเข้าสู่คุกโซนนะครับผมและเปิดการ์ด5ใบบนสุดของกองนะครับผม call การ์ดที่มีเกรดต่ำกว่า vanguard ได้1เกรดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ call การ์ดที่มีเกรดต่ำกว่าหรือเท่ากับนะครับผม ตัวต่อไปจะเป็นใบนี้ครับผมนั่นก็คือ PG นะครับผมเป็น PG นะครับผมเป็น PG เกรด1ธรรมดานะครับผม ก็คือ deck นี้เป็น deck งบน้อยนะครับ ก็จะจัดแบบธรรมดาเลยนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น trigger นะครับ trigger จะใส่เป็นแบบนี้เลยนะครับ draw 4 heal ก็4 Front 4 critical 3พอนะครับ เดี๋ยวมันจะแรงเกินไปนะ แล้วก็ over trigger นะครับ ต่อไปจะไปดูกันที่ออเดอร์ของเรากันนะครับผม ออเดอร์ของเรานะครับผมใบแรกก็จะเป็นการ์ดใบนี้ครับผม skill ก็คือ Counter Blast 2นะครับผม shield ของ เอ้ยไม่ใช่ พลัง vanguard ของเราเพิ่มขึ้น 30,000จนจบการต่อสู้นะครับ จะดีมากๆนะผมใช้ได้แข้งขากันและขารับครับ ตัวต่อไปจะเป็นใบนี้ครับผม เป็นออเดอร์เกรด2นะครับผม skill นะผม soul blast 1นะครับผมเมื่อเล่นออเดอร์นี้นะครับผม ถ้าเกิดอีกฝ่ายมีการ์ดบนมือ4ใบหรือมากกว่านะครับผม ให้อีกฝ่ายนำการ์ดบนมือ1ใบเข้าคุกนะครับผม และถ้าเกิดคุณมีการ์ดในคุกทั้งหมด3ใบนะครับผม unit นี้ได้รับ เอ้ย ให้ unit 1ตัวได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ได้นะครับผม เก่งมากๆเลย แล้วก็จะมาถึง key หลักของ deck นี้กันแล้วนะครับผม นั่นก็คือใบนี้ครับ อ้าว ผิดใบ ผิดใบ หยิบผิดนะครับเมื่อกี้ ก็คือคุกนะครับผม skill มันนะครับผมก็คือ ค่า cost เพื่อเล่นการ์ดนี้นะครับผม rest การ์ด1ใบนะครับผมเพื่อเล่นออเดอร์นี้นะครับผมและก็ skill เมื่อเข้าสู่ช่องคุกโซนนะครับผม ได้ชาร์จทั้งหมด 3 ใบนะครับผม เป็นการ์ดที่เอาไว้เพิ่ม soul ได้นะครับผมก็คือสามารถเอาไปเล่นได้กับหลายๆ clan เลยนะเอ้ยหลายๆหลายๆ deck เลยนะครับ แล้วก็ มันสามารถที่จะให้มีการ์ดนะผมถูกขังอยู่ในคุกได้นะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ เยอะๆอย่างนี้เลย แล้วถามว่าถ้าอยู่ในคุกแล้วจะเอาออกยังไง มันมีวิธีการเอาออกก็คือ ถ้าเกิดเรา soul blast 1นะครับผมให้นำการ์ด1ใบออกจากคุกครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่เขาให้ทำกับคู่แข่งนะครับ ถ้าคู่แข่งอยากจะเอาการ์ดในคุกออก soul blast 1สามารถเอาออกได้1ใบ แต่ถ้าเกิดคู่แข่ง counter blast 1จะเอาออกได้2ใบครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับคุกของเรานะครับผมก็ไม่ได้ทำแวนดีมานานแล้วนะผมก็คือก็ไม่ต้องแบบว่าผมติดอ่างอะไรนะคือ กูก็จะพูดอยู่อย่างนี้แหละคือกูคิดคำพูดไม่ออกจบไหมเออ เฮีย เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นติดอ่าง Infinity เลยนะครับผม ติดอ่าง Channel นะครับก็จะเป็นคุกของเรานะครับผมก็ถือว่าเป็น deck ที่เก่งมากๆเลยนะครับผมคือ deck นี้จะเป็น deck งบน้อยนะครับคือมันจะไม่มีเกรด4แต่ว่าถ้า deck นี้อยากให้เก่งคือต้องมีเกรด4นะครับ คือมันควรจะมีเกรด4อย่างน้อย1ใบ แล้วก็เป็น อ๋อแล้วก็ออเดอร์เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็เป็นเกรด1นะครับ เกรด1 PR นะครับผม1ใบนะ4ใบนะครับ4ถึง3ใบประมาณนั้นแหละครับ มันก็ประมาณนั้นก็มีแค่นี้แหละ ประมาณคุกมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรคือ deck เนี้ยพยายามจับให้ครบ3ใบนะครับ แล้วก็พยายามจับตัวเล่นหลักของอีกฝ่ายนะครับผมเพื่อที่จะได้ ทำให้มันอยู่ในคุกนะผมอีกฝ่ายจะได้พยายามเอาออกนะครับผมแล้วก็ บอกแค่นี้แหละ แล้วก็ใครอยากได้ดูคลิป Battle นะครับผมมันๆจากช่องเรานะครับผมเดี๋ยวจะได้ดูแน่ๆนอนครับผมแต่แน่ๆนอนนะครับผมแน่ๆนอนนะครับผมโอ้โหแน่ๆนอนใครเคยพูดอย่างนี้ไหมไม่เคยแล้วกัน เดี๋ยวจะได้ดูแน่นอนครับแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผมแต่ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละอาจจะวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะครับผมช่วงนี้ช่องเราจะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมเพราะว่าช่องเรามีคิดคอนเทนต์ออกแล้วครับนี่ แล้วก็ช่องเราจะลงเป็นเกมการ์ดบ้างนะเกมบ้างนะครับเกมบ้างแต่ไม่รู้เกมอะไรกูไม่ลงหรอกพูดอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะสอนรำฟอร์เรนนะครับแต่กูก็รำไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ช่องเราไม่เล่น Free Fire นะครับช่องเราไม่ชอบ Free Fire เป็นการส่วนตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้หาว่าคติอะไรนะแต่ไม่แค่ไม่ชอบส่วนตัวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรน่าพูดแล้วล่ะก็อะไรดีล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับน้องๆ